โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีแอปพลิเคชันในการหาเงินเข้าบัญชี True Money Wallet แบบฟรีๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนเนี่ยจะมาแนะนำกัน แอปที่ผมหยิบมาแนะนำในวันนี้นะครับ มีชื่อว่ายิ้ม Research นะครับ เป็นแอปทำแบบสอบถามออนไลน์นะครับ แอปแอปนี้เนี่ยมีให้บริการทั้งที่เป็นตัวแอปพลิเคชัน หรือว่าเราจะทำบนเว็บไซต์ก็ได้นะครับหลักการทำงานของแอปยิ้ม Research นะครับ ก็จะให้เรานะครับทำแบบสำรวจนะครับที่เขาส่งมาให้ แล้วก็เก็บสะสมคะแนนไปแลกเป็นของรางวัลนะครับ ก็สำหรับของรางวัลของแอปแอปนี้นะครับ ก็จะมีบัตรเติมเงิน True Money นะครับ หรือว่าจะเป็นบัตรเติมเงินของค่ายมือถืออื่นๆ เช่น เอ ไอ เอส กับ ดี แท็ก ก็มีนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีเป็นการแลกเงินเข้าบัญชี paypal ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะหาเงินออนไลน์แบบฟรีๆ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนเนี่ย สามารถดาวน์โหลดแอปนี้ไปติดเครื่องไว้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมแนะนำเลยนะ ก่อนอื่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของการถอนเงินกันก่อนนะครับ ว่าแอปแอปนี้เนี่ยมีช่องทางในการถอนเงินยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของการที่เราจะถอนเงินนะครับ หลังจากที่เราทำการเก็บสะสม point หรือว่าแต้มจนครบแล้วเนี่ย วิธีการนะครับ ก็ให้เราทำการกรอกรหัสผ่านของเราที่เราทำการสมัครเข้ามานะครับ จากนั้นก็กรอกวันเดือนปีเกิดที่เราได้ตั้งไว้ตอนแรกตอนที่เราสมัครนะครับ จากนั้นก็กรอกหมายเลขบัตรประชาชน หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีเป็นหมวดหมู่ของรางวัลให้เราเลือกนะครับ อันแรกเนี่ยก็จะเป็น paypal อันที่สองก็จะเป็นบัตรเงินสดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอันที่เป็น paypal ก่อนนะครับ อ่าโอเคครับ ในส่วนแรกนะครับ การแลกเงินเข้าบัญชี paypal เนี่ยก็จะมีขั้นต่ำในการแลกนะครับ มันจะมีอยู่แค่ยอดเดียวนะครับ ก็คือเราจะต้องทำการเก็บสะสมคะแนนจากแอปแอปนี้นะครับ ให้ได้ สี่พันห้าร้อย คะแนน จะแลกเป็นเงินเข้าบัญชี paypal ได้ เก้าร้อย บาทนะครับ หลังจากที่ paypal เขาหักค่าธรรมเนียมเนี่ย เราก็จะได้รับจริงอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ โดยวิธีการเนี่ยก็ให้เรามาทำการติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็กรอกอีเมลของเราในช่องตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็กดเสร็จสิ้น การแลกเงินของแอปแอปนี้นะครับ เราจะต้องรอประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับ ยอดเงินถึงจะเข้านะ ก็อาจจะใช้เวลาที่ค่อนข้างที่จะนานนิดนึงนะครับ แต่ว่าได้รับเงินจริงแน่ๆนะครับสำหรับแอปแอปนี้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ จะเป็นการแลกเป็นบัตรเงินสดนั่นเองนะครับ บัตรเงินสดเนี่ยก็จะมีให้เลือกอยู่ สอง ค่ายนะครับ ก็จะมีเป็น True Money กับ เอ ไอ เอส นะครับ True Money เนี่ยก็จะมีขั้นต่ำในการแลกนะครับ อยู่ที่ ห้าร้อย คะแนนนะครับ แลกเป็นบัตร True เนี่ยได้ หนึ่งร้อย นะครับ ส่วน สองพัน คะแนนนะครับ จะแลกเป็นบัตร True ได้ สี่ร้อย นะครับ ซึ่งรหัสบัตร True อันนี้เนี่ยเขาจะส่งมาให้เราเนี่ยทางอีเมลที่เราทำการสมัครสมาชิกนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ทำการสมัครสมาชิกเนี่ยควรกรอกอีเมลจริงที่เราใช้อยู่นะครับ เวลาแลกของรางวัลเนี่ยจะได้ไม่เกิดปัญหานะครับ แล้วก็ เอ ไอ เอส เนี่ยก็จะมีขั้นต่ำแล้วก็เรทในการแลกเนี่ยเหมือนกับบัตร True Money เลยนะครับผม โอเค ทีนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของวิธีการหาแต้มนะครับ ว่าเราจะทำยังไงนะครับ ให้ได้แต้มจากแอปแอปนี้นะครับ วิธีการง่ายๆเลยนะครับ ที่หน้าแรกเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นแบบสำรวจเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เราจะมาพูดถึงแบบสำรวจอันแรกกันก่อนเนาะ แบบสำรวจอันแรกเนี่ยจะเป็นแบบสำรวจทั่วไปอันนี้นะครับ แบบสำรวจอันนี้เนี่ยจะได้รับแต้มที่ค่อนข้างที่จะน้อยนิดนึงนะ จะได้อ่าประมาณ ห้า แต้ม สิบ แต้มอะไรประมาณเนี้ยนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นแบบสำรวจที่ทำผ่านง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบสำรวจเฉพาะกลุ่มเนี่ยที่มันเป็นรูปมงกุฎสีเขียวๆเนี่ย อันนี้เนี่ยจะได้แต้มเยอะนะครับ เยอะมากนะครับ ได้ หนึ่งร้อย แต้มเนาะ แต่ว่าจะทำผ่านยากนิดนึงนะครับ ก็ถ้าใครที่ทำแบบสำรวจออนไลน์มาชำนาญชำนาญเนี่ยก็ถือว่าจะได้เปรียบนะครับ เพราะว่าแบบสำรวจพวกนี้เนี่ยได้แต้มเยอะมากเลยนะครับ อ่ะ แล้วทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลองทดสอบทำแบบสำรวจให้เพื่อนๆดูเนาะ อ่ะ ผมจะกดเข้ามาในแบบสำรวจทั่วไปนะครับ มันก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ผมจะเลือกทำอันง่ายสุดนะครับ เป็นอันบนสุดเนาะ อ่ะ เพื่อเป็นตัวอย่างเพื่อนๆนะครับ วิธีการทำนะครับ ก็ให้เราทำการกดเริ่มทำแบบสำรวจแบบนี้เลยนะครับ แบบสำรวจอันนี้เนี่ยจะเป็นแบบสำรวจที่ไม่ได้ฟิกความคิดเห็นมากนักนะครับ เราจะตอบอะไรยังไงไปก็ได้นะครับ อ่ะ ไม่มีผิดมีถูกนะครับ อันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะครับ สามารถติ๊ก ติ๊ก ติ๊กไปได้เลยนะครับ แต่ว่า มันอาจจะมีบางแบบสำรวจนะครับ ที่เขาตรวจสอบความถูกต้องหรือว่าความซื่อสัตย์ของเรานะครับ ก็อาจจะเป็นคำถามที่มีขึ้นมาว่า ให้เลือกรายการข้างล่างที่เขียนว่านกอะไรแบบเนี้ยนะครับ ถ้าเราไปติ๊กคำว่าหมาคำว่าแมวนะครับ เราก็จะโดนตัดสิทธิ์ไปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ให้เราทำการอ่านให้ดีด้วยนะครับ อ่ะ ทีนี้นะผมทำเสร็จไปแล้วนะครับ จะเห็นว่าใช้เวลาแป๊บเดียวก็ได้รับมาแล้วนะครับ ห้า คะแนนนะฮะ ก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ เก็บสะสมแต้มแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ แล้วพอแต้มเราถึงเนี่ยเราก็ไปแลกเป็นของรางวัลได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็มีอยู่ สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า แต้มเนาะ ก็เดี๋ยวถ้าผมไปทำการแลกของรางวัลแล้วได้รับของรางวัลเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอัปเดตอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะ ทีนี้ส่วนต่อไปเนาะ ในส่วนของการหาแต้มนะครับ นอกจากจะมีช่องทางในการหาแต้มจากการทำแบบสอบถามแล้วเนี่ย มันก็จะมีการเชิญเพื่อนด้วยนะครับ อ่ะ ในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ เราจะได้รับคะแนนอะไรยังไงบ้างนะครับ เราก็มาอ่านรายละเอียดกันนะครับ การเชิญเพื่อนนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆของเราทำการสมัครสมาชิกนะครับ เราจะได้รับคะแนนฟรีๆทันทีเลย สิบ คะแนนนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆของเรานะครับ เขาทำแบบสำรวจเก็บสะสมคะแนนครบ หนึ่งร้อย คะแนนเมื่อไหร่นะครับ เราก็จะได้รับเพิ่มอีก ห้าสิบ คะแนน รวมทั้งสิ้น หกสิบ คะแนนต่อ หนึ่ง คนเลยนะครับ มีวิธีช่องทางในการเชิญเพื่อนเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งอีเมล คัดลอกลิงก์ หรือว่าแชร์ลิงก์นะครับ อันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถมาลองกดทำกันดูได้นะครับ สำหรับใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนเนาะ แต่ว่าแอปนี้เนี่ยก็ถามว่าเชิญเพื่อนได้คะแนนดีไหมก็ดีนะครับ แต่ว่าทำเองเนี่ยก็สามารถทำได้แล้วก็ถอนได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่าโอเคครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับแอปยิ้มรีเสิร์ชนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการหาเงินออนไลน์เข้าบัญชี True Money Wallet แบบฟรีๆ แบบไม่ต้องลงทุนนะครับ ลองสมัครลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ